สวัสดีครับ วันนี้ เสนอท้องเรื่อง เกียรติศักดิ์สุรสงครามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทานข้าวกันครับทุกคน อันนี้เป็นข้าวเช้าผมนะ ข้าวเช้าเลย 3 ทุ่มครับ นานๆเปลี่ยนที พี่แนวไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์มา ก็ทุ่มเอ้ยไม่โปรไฟล์มาเป็นปีแล้ว มากินด้วยกันบอ มากินด้วยกันบอ สวัสดีครับพี่กุ้ง สวัสดีครับ เย็นไปกินมันก็ไปกินตอนงานเลิกอ่ะ วันนี้ไม่ใช่ครับ วันนี้ <coughs> คณะเจ้าภาพขอเรื่อง เกียรติศักดิ์สุรสงครามครับพี่กุ้งกินข้าวยัง ก็วันนี้เป็นเนื้อเรื่องเกียรติศักดิ์สุรสงครามครับเพราะว่าทางเจ้าภาพเคยดูดำรงแล้วท่านก็เลยบอกว่าจะหาไปที่บ้านเอาเรื่องอื่น มีอะไรครับสวัสดีครับพี่น้ำมายัง วันนี้มาใครบ้าง สวัสดีคุณออยครับ สวัสดีครับทุกคน ครับ กำลังทางวันนี้มาใครครับ พี่ก้อยสวัสดีมาเที่ยวไหม สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีพี่แก้วครับ วันนี้ยิ้มใหญ่ครับ อ๋อวัดเขาดินเจอกันครับ ขอบคุณครับคุณอาลี เมื่อคืนสนุกเมื่อคืนค่ะ คือ ด้วยการเรื่องของ ด้วยแกเรื่องของลูกสาวกำนันอะทุกคนคือ มันฮาอยู่แล้ว แต่ในนั้นวันนี้ทุกคนจะได้เห็นการกระชับฉับไวมากขึ้นอีกนิดนึง ของลิเกบ้านบารมีเพราะว่า เรามาปรับโหมดกันเพิ่มนิดนึงคือ เราเล่นไว ปกติเราได้รับคำชมจากท่านผู้ชมอยู่แล้วว่าเอ้ยลิเกบ้านบารมีเล่นไวนะแต่ตอนนี้มันจะไวขึ้นนิดนึง ก็เมื่อคืนนี้ท่านเจ้าภาพขอมาครับว่าขอให้น้องแนทร้องเพลงเกี้ยวผัดข้าวหน่อยเกี้ยวกับน้องนุ่น เราก็เลยโอเคได้ครับ ก็จัดให้ตามของทางคณะเจ้าภาพเขาแหละ แล้วมีเป็นโอนได้ไหม
จะแลกไว้ติดรางวัลโอนจะชัดให้
ขอดูนะครับ นะครับเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณตุลาครับสวัสดีพี่ชาวรักษ์นะครับสวัสดีพี่แก้วครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับทุกคนครับผมก็ด้วยแกเรื่องของเกียรติศักดิ์สุรสงครามด้วยแกเรื่องของสาวกำนันเมื่อคืนเนี่ยมันก็คือมันเป็นแกเรื่องที่สนุกแล้วแล้วเราก็คือตอนนี้เราบ้านบารมีเรามาได้มาปรับโหมดกันเพิ่มเติมมากขึ้นคือ เราก็ ปกติเราเล่นไวกันอยู่แล้วแหละแต่คือบางครั้งบางทีบางอย่างเราต้องการให้มันกระชับแล้วก็ฉับไวและเป็นเรื่องที่เข้าเนื้อเรื่องที่คนดูได้เข้าถึงง่ายผมก็จึงได้มาคุยกับทีมงานว่าหลังจากนี้เราจะมาปรับโหมดกันคือว่าเราจะเอายังไงเราเอาอย่างนั้นเลยเล่นยังไงคือไปอย่างนั้นเลยไปในเนื้อเรื่องเลยว่าเราจะไม่มีการแถให้มันแบบว่าเฮ้ยเพื่อให้สนุกสนานกันทุกตัวมันก็ไม่ได้เราก็เลยว่าบางครั้งบางทีนะครับบางครั้งบางทีเราอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าศิลปินที่ท่านชื่นชอบบางครั้งบางทีเราแค่บอกว่าอาจจะ ไม่ได้เล่นนอกเรื่องเหมือนเราอาจจะไม่ได้ทักทายท่านหน้าเวทีแต่เราเดี๋ยวเราคุยข้างล่างเพราะว่าบางคนได้รับตัวบทที่ไม่สามารถที่จะออกนอกเรื่องได้ คนนั้นก็คือจะต้องเล่นในเรื่องเท่านั้น ในณวันนี้ท่านผู้ชมจะได้เห็น มิติที่เพิ่มมากขึ้นนั่นก็คือการแสดงที่อยู่ในโครงเรื่องการแสดงที่อยู่ในเกณฑ์เรื่องในเกาะเรื่องไม่ใช่ว่าแต่ละคนออกไปก็สวัสดีครับเฮฮาปาร์ตี้คุยกับท่านผู้ชมมาเราก็คือเอาในเนื้ออย่างเดียว นะครับผมในเนื้ออย่างเดียวไม่มีน้ำ เมื่อคืน ไม่เจ็บครับเพราะว่า เรา นัดกันหมดอยู่แล้ว นัดกันแบบว่า นัดกันแล้วว่าเราจะได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ น้องก็จะรู้ว่าน้องต้องล้มประมาณไหนให้เหมือนจริงแต่น้องไม่เจ็บ ขอบคุณมากครับ เมื่อคืนผมกระโดดลอยสูงมากทุกคนผมมีรูปเลยผมเอาให้ดู สวัสดีครับ ยังไม่ได้เลยเหรอยังไม่ได้แวะก่อนเลย เดี๋ยวผมโอนให้แม่เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปกดตังค์มาเสีย สวัสดีครับ พี่เอกลอยมาลุงฟ้าเดี๋ยวสวัสดีพี่แมว อืม วันนี้ห้องของผมก็น่ารัก หอมผมน่ารักเลย สู้ๆนะครับไปจูนเข้างานสู้ๆนะทำงานสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับ ขอบคุณพี่นภัสสรครับกำลังใจสอนแรงขอบคุณครับ ทุกคนแนไม่ได้เมื่อวานนี้แนไม่ได้เปิดติ๊งนะครับก็ วันนี้ ก็มีไลฟ์นะครับยิ้มใหญ่สตูดิโอนะครับทุกคนจะได้เห็นกันได้ดูกันนะครับวันนี้ใครที่อยากจะให้ รางวัลให้กำลังใจนะครับเชิญได้เลยนะครับผมคนละ1ใบแดง2ใบแดงนะครับผมพี่ฟ้าดีครับ คนละ1ใบแดง2ใบแดงเลยทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ กำลังมาครับ กำลังเดินทางมาครับ ขอบคุณครับพี่อ้อย สี่ใบแดงแล้วครับทุกคน ทุกคนนี้เมื่อวานนี้ผมไม่ได้เปิดระบบติงนะครับฝากทุกคนอย่าฝาก ระบบติงด้วยนะครับผมเพราะหนึ่งใบแดงสองใบแดงนะครับ มีแต่พาเต้พ่อแต่พาเต้
จับทางอะไรของมึงก็ไม่ถูกเลย
อยู่ในกล่อง นี่เดี๋ยวไป ครับสวัสดีครับไอ้เดี๋ยวพี่พ่อเองไป อะไรอ่ะ เห็นมีดราม่าว่าสงสารน้องเติ้ล ไอ้เติ้ลเติ้ล วันนี้
ไม่รู้สึกเล่นเรื่องไหนก็ไม่นี่เหมือนกันว่าใจจ๊ะ
ว่าเขาว่าใครว่ามีดราม่าอะไร
ดราม่าอะไร
ว่าสงสารน้องเติ้ลใครใครเลย
ใครดราม่าอะไร
ใครดราม่าอะไร คุณแม่สมทรงว่าอะไร
ไหน
เห็นมี
เห็นว่า
เห็นว่า มีดราม่า สงสารน้องเติ้ลเอาจริงๆตอนนี้ลิเกยังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับดราม่าที่คุณแม่พูดเนี่ย บางทีก็อย่าก่อประเด็นเนาะ
แม่เนี่ยแหละมีดราม่าเพราะว่านี่แหละเพราะว่าพี่มีอะไรเลยมีดราม่า
เนี่ย ใช่
ไม่ต้องห่วงครับพวกผมรักกันดีครับ
อืม
แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องการเล่นทุกอย่างผมนัดกันหลังโรงแล้วไม่ใช่ว่าผมออกไปแล้วมาตีโต้ตีโป้โป้เลยเมื่อไหร่
ถูกต้อง
ผมนัดกันแล้วนะครับหลังโรงเพราะออกไปผมเล่นกันนะครับ ไม่ใช่ว่านี่
พี่ไปดูคอมเมนต์
อืม
ใช่พี่ไปคอมเมนต์ที่ไลฟ์ย้อนหลังครับไม่ใช่ดิไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ดิไม่ต้อง
เนี่ยและวิ่งพูดกันทำให้ลิเกเราไปจะไม่กล้าเล่นกันนะเพราะคนอย่างเงี้ยพอคนจะมาเล่นอ่ะอุ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมาโดนดราม่าพอจะตีอุ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมาโดนดราม่า
อืม พี่บอกว่าพี่รู้
ครับ
อืมโอเคครับ
งั้นเอาไงก็รู้เอาเป็นว่าพวกผมเล่นกันคือเรารู้สปิริตตัวเองว่าเล่นกันได้แค่ไหนแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ใช่แบบว่าเราก็ไม่ได้การเล่นถึงตายหรอกบางทีอะ
ถูก
มากกว่านี้
ต้องรอให้หัวแตกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมากัน
เออเราเอาแต่มาบ้าน เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
ไม่แตกก่อนมั้ง
คือดูให้มีความสุขอะคือแค่นั้นเองดูให้มีความสุขบางครั้งบางทีดราม่า ดราม่าบางทีมันไม่ได้เกิดขึ้นกับคือพูดตามสาวตรงอะดราม่าบางทีเห็นแล้วผ่านไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์นั่นแล้วครับ
เดี๋ยวไม่เล่นเลย ใช่
ต้องเอามาลงใหม่ไม่ต้องเอาลงเก่า
อืม อืม
ประเด็นนะ มีคนท่า พูดเรื่องผ่านมาแล้วถ้าตายต้นตายมันจะเมื่อคืนแล้วไม่รอดจะไป
เอาเนี่ยที่คุณแม่พี่สมัยพูดอะนะ ว่าถ้าเติ้ลตายเติ้ลตายแต่เมื่อคืนแล้ว
ตายมันตายตั้งเมื่อคืนแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตายบ้างไปชักบ้านไปเดี๋ยวก่อน
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ทุกคนครับวันนี้ฝาก
ได้แล้ว300แล้ว
ชักสองทีก็300
เอาไม่เกี่ยว
อ๋อนี่น้ำกินนะ
ไม่เกี่ยว 300
บอล ซื้อน้ำพี่แก เป็นน้ำพี่นะ มีขนมกินปะ
มี
เอาขนมกินมีไอติมปะ
ไอติม
มันมีปะ ไอติม
ไม่น่ามีแต่ว่าน่าจะมีสตรอเบอรี่
โอ้ไม่เอาอ่ะกินไม่เป็น
สตรอเบอรี่ไอเนี้ยนะ
ฮะ
ที่เป็น
ไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลยงั้นไม่ใช่ทางเลย เอานี้แล้วกัน เอา ไอ อะไรวะไอ
โรตีในกรอบ อะไรนะข้าวโพดเหรอ
ข้าวโพดเออ
พี่ได้กินแต่ข้าวโพดอ่ะ
เออเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยแล้วก็เป๊ปซี่ครับเอ้ยน้ำแดงโซดาอะไรเป๊ปซี่อะไรเงี้ย สวัสดีครับครับทุกคนครับทุกอย่างมันคือการแสดงครับคือที่ผมจะพูดตอนนี้คือทุกอย่างมันคือการแสดงเขาเล่นกันเขารู้กันเขารู้เหลี่ยมเขารู้มุมเขารู้จังหวะกันหมดทุกคนแล้วแม้กระทั่งการตบเนี่ยเขารู้จังหวะว่าวิธีการตบเนี่ยสองเอางี้คุณลองกลับไปที่บ้านอ่ะแล้วคุณอยู่ พี่อยู่หน้าไลฟ์ใช่ไหมพี่อยู่หน้าไลฟ์พี่ทำตามผมที่ผมจะบอกให้ว่าพวกผมทำกันยังไงพี่ดูพี่ป้องมืออย่างนี้วิธีการตบป้องมืออย่างนี้ แล้วพี่ก็เนี่ยทำเงี้ย เนี่ยเนี่ยแล้วเสียงมันจะออกมาตามรูเนี่ยหรือไม่ก็อย่างนี้แหละเนี่ยตบให้มันติดเงี้ยเนี่ย วันนี้ไลฟ์ครับไลฟ์ครับไลฟ์ผ่านยิ้มใหญ่ครับ ทางยิ้มใหญ่สตูดิโอครับผม ยิ้มใหญ่สตูดิโอทองเรื่องซีครับ แล้วลองเราคือของตามนะเจ็บไหมไม่เจ็บอ่ะดูเดี๋ยวเนี่ยมันคือการตบเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะดูเนี่ยทำดูเนี่ยเนี่ยไม่เจ็บ